มา สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับกับผมนะครับ N O S PRD นะครับซึ่งหลายคนเองก็น่าจะคุ้นเคยแล้วนะฮะมีสไลด์มานำเสนอนะครับว่าอุปกรณ์ในสตูดิโอเราต้องใช้อะไรกัน แล้วก็ใครที่ต้องจะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าจะมีคำตอบให้หลายๆคนนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับเนื้อหาบางส่วนนะฮะในเวิร์กช็อปที่ได้มีการจัดออกไปแล้วก็ผมได้ตัดบางส่วนบางท่อนนะครับมาเป็น present มาให้เพื่อนๆได้ดูว่าในสตูดิโอเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับตัวสตูดิโอนะครับซึ่งหลายคนเองเนี่ยก็ได้ทำงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็บางคนเองก็อาจจะเพิ่งมีสตูดิโอนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในสตูดิโอเนี่ยเราต้องใช้อะไรกันแน่นอนครับอย่างตามรูปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีอุปกรณ์หลายชิ้นแล้วที่มีอยู่นะครับแต่กับบางชิ้นเนี่ยก็กำลังนึกอยู่ว่าจะซื้อต่อดีหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องได้ใช้งานหรือไม่นะครับนะครับแน่นอนนะครับอุปกรณ์สตูดิโอนะครับต้องมีนะครับก็คือไฟแฟลชนะครับ softbox ทรงต่างๆนะครับที่จะต้องมีนะครับแล้วก็trigger remote เครื่องวัดแสงขาตั้งไฟขาบูมนะครับขาตั้งกล้องนะครับโฟมขาวโฟมดำนะฮะแล้วก็แผ่น reflex นะฮะสะท้อนแสงถุงทรายเอาไว้ถ่วงน้ำหนักนะครับบันไดตัวหนีบหรือเทปกาวผ้าดำนะครับแล้วก็ prop โต๊ะเก้าอี้นะครับซึ่งก็มีอีกอื่นๆอีกมากมายนะที่เป็นตัวช่วยในการใช้งานในสตูดิโอของเรานะครับเราน่าจะต้องมีอะไรกันอีกนะครับในสตูดิโอนะครับแน่นอนครับในเมื่อมีสตูดิโอนะครับพระเอกหลักของเราก็คือเจ้าตัวแฟลชนั่นเองนะครับตัวแฟลชเนี่ยเรามีให้เลือกมีความค่อนข้างหลากหลายมากนะในท้องตลาดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวแฟลชเนี่ยเราจะใช้กันกี่วัตต์กำลังวัตต์นี่อยู่ที่ตัวงานเป็นหลักนะครับว่างานประเภทที่เราใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็นถ่ายสินค้าอาหารถ่ายคนนะครับถ่ายสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยในส่วนของตัวกำลังวัตต์เนี่ยก็มีผลต่อการเลือก มาใช้งานอย่างงานที่ถ่ายมีขนาดระยะใกล้แล้วก็ใช้ไฟไม่แรงมากก็จำนวนวัตต์น้อยๆก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับงานบุคคลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นพอสมควรอยู่เหมือนกันครับบางทีถ่ายใกล้ถ่ายไกลนะครับกำลังไฟที่มากน้อยก็มีผลนะฮะไฟที่ผมใช้อยู่เนี่ยปัจจุบันก็เป็นห้าร้อยวัตต์จริงๆก็รู้สึกว่ามันยังขาดขาดเกินเกินไปนะบางทีก็อาจรู้สึกว่าห้าร้อยมันยังน้อยไปนะครับนั้นสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหัวไฟใช้เนี่ยก็ผมแนะนำเริ่มต้นที่ห้าร้อยวัตต์ขึ้นไปเลยดีกว่านะครับห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย แล้วแต่ตามกำลังนะครับไฟเองเดี๋ยวนี้ก็มีความทันสมัยขึ้นนะ Modeling Light นี่คือทำหน้าที่เป็นไฟนำนะครับหรือไฟ guideline สำหรับในการวางแสงนะครับดูเงานะครับอ่านดูไฮไลท์นะครับหรือว่าดูเหลี่ยมแสงต่างๆนะครับถ้าเป็นตัวรูปทางด้านซ้ายเนี่ยสังเกตไหมว่าเขาจะมีหลอด Tube Flash นะครับซึ่งเป็นหลอดที่จะแวบต่อเมื่อเรากดชัตเตอร์แล้วนะครับมันก็ถึงจะแวบนะส่วนตัว Modeling Light เขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับข้อดีก็คือเรื่องของความร้อนที่จะเบาบางลงนะความร้อนจะไม่สูงบนทางด้านขวาเนี่ยตัว หลอด tube flash เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน แต่ตัวหลอด Modeling Light เนี่ยก็จะเป็นแบบ Halogen Lamp หลอดที่เป็นมีความร้อน ตอนนี้ก็ยังมีใช้งานอยู่นะ อย่างไฟที่ผมใช้ปัจจุบันก็มีทั้ง แอล อี ดี แล้วก็จะเป็น Halogen Lamp ที่เป็น Modeling Light นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปจากทางด้านหลังของเขานะครับ ดีไซน์สวยงามนะ ไฟรุ่นใหม่นี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับเพื่อนๆ มีความทันสมัยแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยครับ แล้วก็ราคาที่ไม่แรงนะเทียบกับไฟในยุคก่อนๆ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่แบบมีแบตเตอรี่นะครับ บางคนก็คงใช้กันมาบ้างแล้วนะครับ ก็จะมีแบบแบตเตอรี่ในตัวนะ ไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าไฟบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปถ่ายด้านนอกได้นะครับ แต่ในสตูดิโอส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแบบไฟบ้านนะครับ เพราะว่าสะดวกในการใช้งานนานๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ แบบนี้ก็จะสะดวกในการที่จะไปถ่ายนอกสถานที่นะครับ on location ส่วนรูปนี้นะครับผมเอามาให้ดูนะครับว่ามันมีแบบ power pack ด้วยนะครับ สามารถที่จะปรับกำลังไฟจากทางด้านล่างโดยที่แยกหัวเนี่ยออกการทำงานออกไป ลักษณะของหัวมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งไฟแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีคนจะได้ใช้สักเท่าไหร่ ยกเว้นแต่สตูที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวไฟเนี่ยค่อนข้างที่มีราคาค่อนข้างสูง อ่ะไปดูต่อไปนะครับในส่วนของตัวที่จะต้องใช้เป็นส่วนควบกับอุปกรณ์ด้านข้างต้นข้างบนนะครับ ก็คือเจ้าตัว transmitter หรือเจ้าตัว radio หรือ air remote แล้วแต่ละยี่ห้อจะเรียกกันไปนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับในช่วยที่จะ สั่งนะหรือส่งนะครับในส่วนของตัวเวลาเรากดถ่ายเนี่ยเพื่อจะให้บังคับแฟลชนะให้ sync หรือทำงานพร้อมกับการกดชัตเตอร์ ซึ่งในยุคก่อนเนี่ยจะต้องมีทั้งภาครับและภาคส่งนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวแฟลชเองเนี่ยจะติดตั้ง built-in ในส่วนของตัวภาครับมาเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราก็จะมีแค่ตัวภาคส่งอย่างเดียว อย่างตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยหรือเพื่อนๆเห็นเนี่ย จะเป็นมีทั้งตัวรับและตัวส่งนะครับ ซึ่งก็จะต้องมีอุปกรณ์ค่อนข้างจุกจิกพอสมควรนะฮะอย่างที่เห็นตามรูปนี้ ซึ่งในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีแต่ตัวส่งอย่างเดียว ซึ่งตัวรับก็อยู่กับตัวไฟแฟลชเรานะแล้วก็นอกจากนี้นะครับข้อพิเศษของเขาก็คือสามารถที่จะปรับนะครับกำลังไฟได้นะครับ ปิดเปิดไฟได้แล้วก็ปิดเปิด Modeling Light หรือว่าชดเชยกำลังไฟ แบ่งกำลังไฟได้จากตัวรีโมทตัวนี้ได้เลย ทั้งมีจอแล้วก็ไม่มีจอให้เพื่อนๆลองไปดูนะครับ อย่างที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างอ่ะเรามี ตัวไฟแล้วเรามีตัวส่งสัญญาณที่จะให้แฟลชเรา sync แล้วนะครับ เราไปดูต่อไปครับก็คือในส่วนของเครื่องวัดแสงหรือ light meter นั่นเองนะครับ มีความจำเป็นหรือไม่นะครับ จริง ๆ แล้วตัวนี้คนที่ใช้งานสตูดิโอเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะจำเป็นเลยทีเดียวนะสำหรับในเครื่องของการวัดแสงนะครับ เพราะว่าเราจะได้balance ในกำลังไฟในแต่ละโซน แล้วก็ไปถึงในเรื่องของแสงที่ตกมาถึงวัตถุที่เราต้องการนะฮะบางคนที่มีก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของความเร็วในการปรับแต่งนะครับ ก็มีให้เลือกใช้หลายรุ่นนะครับ แล้วมีหลายราคา เรามีอุปกรณ์วัดแสงแล้วก็จะมีตัวที่จะสร้าง shape แสงนะครับ ก็จะเป็นพวก softbox ต่างๆนะครับ Octabox Strip Box ร่มนะครับ Beauty Disc Note และอื่นๆอีกมากมายนะที่จะเป็นตัวในการจัดทรงของแสงแสงที่กว้างแสงที่แคบนะฮะแล้วก็รูปทรงต่างๆ ที่จะให้แสงปรากฏออกไปนะครับวันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมานะครับมีหลากหลายเลือกใช้งานนะครับ จริงๆ เราใช้งานอาจจะไม่ได้ซะทุกอันหรอกครับ เพราะว่าอยู่ที่ตัวประเภทงานที่เราสร้างมากกว่า ว่าเราใช้งานลักษณะแบบไหนแสงกว้างแสงแคบ เฉพาะส่วนหรือว่า ต้องการแสงแข็งแสงนุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราต้องเลือกใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ softbox แล้วผมแยกออกมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันแรกก็จะเป็น octabox เจ้าตัว softbox แบบทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็น strip box นะครับ เป็นตัวทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว แล้วก็เป็นหน้าแคบนะครับ softbox octabox เนี่ยก็แสงจะกว้างๆนะครับ แล้วก็แสงจะค่อนข้างนุ่มด้วย ตัวนี้ก็เลือกขนาดให้เหมาะกับสตูดิโอเรานะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป เลือกให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อ softbox ที่มีขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยกับสตูดิโอที่เรามีขนาดเล็กเนี่ยมันอาจจะดูเกะกะเห็นไหมครับ softbox ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แปดเหลี่ยมนะฮะเพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น strip box ตัวนี้ก็ยังมีใส่ grid ได้ส่วนใหญ่ก็ไปทำเป็น fill light นะครับแสงเสริมนะครับแล้วก็ไปทำเป็น rim light นะครับแสง cut ต่างๆ softbox แบบ parabolic ซึ่งหลายคนก็อาจจะมีใช้อย่างผมเองก็มีใช้อยู่นะ parabolic เป็นทรง deep นะครับมีความกลมนะครับเพราะว่าเป็น parabolic ก็จะกลมๆหน่อยอย่างนั้นก็มีผลต่อแววตาที่จะดูกลมและแสงตัวนี้ก็จะค่อนข้างพุ่งด้วย อันนี้ก็จะเป็น พอซูมก็น้อยคนที่จะได้ใช้นะครับในส่วนตัวแสงก็จะเลือกซูมได้นะก็สามารถที่จะ control ผ่านการซูมได้ไปดูส่วนของตัวร่มมั้งครับร่มก็จะมีสีขาวสีเงิน สีทอง ตัวนี้ก็จะเป็นร่มขาวใหญ่นะครับแสงเขากว้างดีนะครับไฟเคลียร์ contrast ไม่สูงมากเอาไปเป็นแสง fill light ก็ดีนะครับไปเป็น main light ก็ดีบางรุ่นก็จะมี diffuser มาให้ด้วยนะครับเพิ่มความนุ่มนวลเข้าไปอีกขวามือสุดนะครับจะมี diffuser ก็คือเจ้าตัวแผ่นกรองเนี่ยมาทำให้แสงมัน soft นุ่มนวลเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแบบร่มทะลุเห็นไหมฮะอันนี้ก็แสงก็จะยิงทะลุผ่านไปข้อดีก็คือพับเก็บง่ายใช้กรองแสงหรือเกลี่ยแสงนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสะท้อนเหมือนกันนะครับเป็น silver นะครับก็ contrast ก็จะเยอะหน่อยแต่เทียบกับเจ้าตัวที่เป็นสะท้อนขาวใครต้องการในส่วนของตัว Shadow และ Highlight ที่เด่นขึ้นชัดขึ้น contrast มากขึ้นก็แนะนำเป็น Silver นะครับอยากให้ soft ลงหน่อยก็ใส่ diffuser หรือแผ่นกรองนั่นเอง สีทองนะก็ดีน้อยคนที่จะใช้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไว้อย่าเพิ่มอุณหภูมิส่วนในส่วนของตัวแสงนะให้มัน warm ขึ้นอุ่นขึ้นนะครับก็จะใช้เป็น สีทองนั่นเอง Chrome Reflector นะครับ เอาไว้นะครับเพิ่มนะครับกำลังแฟลชนะครับหรือเพิ่มความเข้มแสงนั่นเอง บางคนบอกว่าเอาไว้ป้องกันหลอดแฟลชกลัวแฟลชโดนหรือกระแทกอะไรจริง ๆ แล้ว เอาไว้เพิ่มความเข้มแสงนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์เสริมนะอย่างเช่นเจ้าตัว Honeycomb Grid นะครับเอามาใส่ตัว Chrome Reflector ตัวนี้จะค่อนข้างมีความเข้มแสงค่อนข้างสูงนะครับแหมมันอันใหญ่ ก็จะรวมแสงได้มากแล้วก็ความเข้มแสงก็จะสูงกว่าปกติแบบยิงหัวไปเปลือยนั่นเองนะฮะอ่ะไปดู snoot นะครับเป็นการบีบองศาของแสงให้แคบลง ให้แคบลงไม่พอเลยยังใส่ grid เข้าไปด้วยนะก็ยิ่งแคบเข้าไปอีกนะเหมาะสำหรับถ่ายหรือเลี้ยงแสงเฉพาะส่วนนะครับถ้าเพื่อนๆที่อยากจะเลี้ยงเฉพาะส่วนสองวัตถุต่างๆ ที่อยากให้มัน active เฉพาะส่วนนะก็จะใช้เป็นพวก snoot แล้วก็อาจจะใส่ตัว grid เข้าไปเพิ่มนะครับหรืออาจจะใส่ color gel เข้าไปอีกนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะย้อมสีต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ตัว snoot ก็น่ามีไว้ใช้ครับราคาไม่แพงครับเดี๋ยวนี้นะฮะอีกอันนึงครับเป็น barn door นะครับเป็น barn door กับ color gel แล้วก็มี grid ด้วยนะมีลักษณะการทำงานก็คล้ายๆ snoot นะครับก็แต่เดี๋ยวนี้เขาจะปรับได้นะครับมีการบีบองศาของแสงได้ผ่านเจ้าตัว Barn door นั่นเองนะฮะตัว Beauty Disc เนี่ยก็จะใช้ในการถ่ายงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉพาะส่วนงาน Beauty นะครับแล้วก็แสงก็จะมีน้ำหนักหน่อยแล้วก็ texture จะค่อนข้างเห็นได้ชัดพอสมควร Silver นี่เห็นได้ชัดมาก contrast ดีมาก แล้วก็สีขาวก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับก็จะนุ่มๆหน่อย นอกจากนี้เขาก็ยังมีเจ้าตัว Honeycomb Grid มาด้วยสำหรับบางรุ่นนะครับแล้วก็ยังมี diffuser มาใส่ด้วยนะครับเพื่อจะให้กรองน้ำหนักของแสงนะครับให้มันดูมีน้ำหนักที่อ่อนลง Light stand อ่ามาถึงแล้วเรามีไฟแล้วเรามีอุปกรณ์ที่จะสร้างจัดทรงของแสงไปดูเรื่องของขาตั้งกันบ้าง ขาตั้งก็มีหลากหลายนะครับเพื่อนๆครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหาขาไฟดีๆนะครับใช้กับไฟหลักของเราหรือว่าไฟเสริมของเรานะครับเคลื่อนย้ายได้ง่ายในเจดีมากเลยอย่างรูปที่ผมเตรียมมานำเสนอใน Present ตัวนี้ อันแรกก็เป็นขา C stand นะพร้อมชุด Century นะฮะเป็น ชุด Century ที่จะอยู่ทางด้านบนเอาไว้ใช้งานได้หลากหลายขาก็จะพับเก็บง่ายนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นขาแบบสามขาสามารถที่จะแยกระดับได้นะครับตั้งในพื้นที่ที่มีระดับที่ไม่เท่ากันได้ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นขาแบบมี dolly ในตัวนะครับตัวนี้ก็ดีสำหรับคนที่ชอบต้องการขยับ position ต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับเพราะว่าบางทีบางเหลี่ยมบางมุมเนี่ยเราอาจจะขยับแบบไม่ได้หรือจะไม่สะดวกขยับแบบเราอาจจะขยับขาไฟเราโดยที่ไฟเราล้อมันเลื่อนได้มันก็สะดวกในการใช้งานส่วนตัวที่สามก็เป็นขาที่เราใช้งานกันทั่วไปอยู่แล้วนะครับซึ่งหลายๆคนเองก็น่าจะได้ใช้งานแบบนี้อยู่อยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็เอ๊ะเราเป็นคนที่ถ่ายงานลักษณะแบบไหนเนี่ยไปลงทุนกับขาไฟสักนิดนึงนะครับเพื่อจะความมั่นคงแล้วก็การทำงานที่มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมแนะนำนะอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นขาที่แบบ heavy นะครับเป็น light stand แบบแข็งแรงมากสำหรับคนมือหนักใช้ขาแบบ heavy ไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ C stand นะครับที่มีชุด Century ตรงด้านนี้เอาไว้จับโฟมเอาไว้ เป็น boom arm ก็ได้ boom arm ย่อยๆก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้เจ้าตัว C stand นะครับและบางรุ่นนะฮะสามารถที่จะถอดแกนกลางตัวนี้ออกได้เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นก็ได้อีกอันนึงนะครับจะเป็น boom stand เหมือนกันแต่เป็นแบบอาจจะไม่ได้แข็งแรงอะไรมากตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งตัวนี้ก็อยู่การโหลดเนี่ยอยู่ที่ตัวไฟของเราแล้วว่าไฟเราหนักมากน้อยแค่ไหนอาจจะต้อง ดูเรื่องน้ำหนักนิดนึงนะครับอย่างตัวนี้อันนึงที่ผมแนะนำนะฮะอยากแนะนำเลยเป็น boom stand นะเป็น super boom ตัวนี้เขาจะมีคันปรับอยู่ด้านล่างนี่สามารถที่จะปรับหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยก้มเงยได้จากทางด้านล่างโดยที่เราไม่ต้องไปควบคุมในส่วนของหัวไฟทางด้านบนถ่ายงานบ่อยๆและถ่ายงานเป็นหลักแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำงานให้มันคล่องตัวมากขึ้นนะครับแนะนำเป็นแบบ heavy แบบนี้แล้วก็ราคาก็ตัวต่ำหมื่นมีแล้วถุงทรายนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไว้สำหรับ balance หรือถ่วง balance ในส่วนของตัวหัวไฟเองนะครับหรือจะเป็น ถ่วงน้ำหนักขาไฟนะครับเพื่อจะให้ขามีความมั่นคงและแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะต้องมีผมถือว่าเป็นอุปกรณ์จำเป็นนะเพราะว่าผมเองเคยทำไฟล้มมาแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ว่าการที่มันไม่มีหรือการที่มันมีเนี่ยมันมัน work จริงๆนะครับก็หลายส่วนแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวสตูดิโอนะว่าจะต้องมีอะไรกันบ้างนะสำหรับเพื่อนๆนะอาจจะมีกันแล้วหลายตัวนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเข้าสตูดิโอก็ สไลด์นี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ผมหวังว่าสไลด์ตัวนี้น่าจะเป็นแนวทางนะแนะนำเพื่อนๆที่จะไป จัดเซตจัดสรรนะในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในสตูดิโอนะครับว่าจะต้องมีอะไรกันบ้างหรือผมลืมเตรียมรูปโฟมขนาดใหญ่ไว้ไม่ว่าจะเป็นโฟมขาวหรือโฟมดำเดี๋ยววันหน้าในคลิปหน้านะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมจะมาย่อย detail ในแต่ละตัวอีกทีนึงว่าอุปกรณ์ในแต่ละตัวเนี่ยมันมีลักษณะและใช้งานอย่างไรในตอนไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ได้รับชมมาถึงตรงนี้นะครับสวัสดีครับ